วันนี้แม่จะมาคั่วแคกบกบบ้าน และมีผู้ช่วยมาช่วยด้วยทุกทีไม่มีไม่มีเขาเข้าไปรับจ้างขึ้นลำไยแม่บ่นทุกวันว่ามันไปหายไปไหนนั่นก็คือไอ้จอ
ครับสวัสดีครับ
คั่วแคกบเนี่ยกบเนี่ยมันเป็นกบบ้านนะลูกนะถ้ากบเลี้ยงน่ะดูจมูกมันนะถ้ากบเลี้ยงน่ะมันจะกินอาหารและจมูกมันจะถลอกปอกเปลือกแต่ไอเนี่ยถลอกปอกเปลือกกบเข้าไปหาเอาเองมันเป็นกบธรรมชาติปากมันจะแหลมแหลมถ้าเป็นกบที่เขาเลี้ยงอ่ะปากมันจะกลมๆอย่างเงี้ยลูกมันจะไม่แหลมเหมือนกบบ้านเนี่ยต้องเอากบไปเผาก่อนเผาไฟแล้วเอาควักข้อไส้มันออกแล้วสับให้ละเอียดเลยมันจะออกมาเป็นหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะลูกนะอันนี้คือกบบ้านกบธรรมชาติเข้าไปจับมาจอจับเป็นไหม
ฮะ จับไป
ที่ไปจับที่ไหน
ไปจับที่ห้วยนะครับ
ห้วยไหน
ที่วัดนาคามครับ
มีไหม
มีครับ
มีนักปอ
มีหน้าพองครับ
แต่วะ
ต้องเป็นเวลาของมันครับ
เวลาไหนฝนตก
ต่อ ฝนต่อฝนตกมาใหม่นะครับ
โอเคนะแล้วทีนี้
ครับ
อ่าส่วนผสมของคั่วแคกบเนี่ยเยอะมากเลยแล้วเดี๋ยวแม่จะให้จอผู้ช่วยแม่ตำน้ำพริกถ้าไม่มีมันอ่ะแม่ตำน้ำพริกไม่ไหวแล้วเหนื่อย ขั้นตอนแรกนี่รากผักชีนะลูกนะรากรากผักชีสี่ห้ารากนะลูกนะ เนี่ย อ่ะ ก็มันก็เหมือนกับน้ำพริกผัดเผ็ดที่แม่ทำเมนูทั่วไปถ้าไม่เข้าใจแต่นี่แม่จะทำให้ดูอีกทีนึง แต่คั่วแคกบเนี่ยอะไรที่มันสดๆมันจะอร่อยรากผักชีเสร็จแล้วแม่ก็จะหั่นตะไคร้สองหัวใหญ่นะลูกนะ เนี่ย แม่ปลูกตะไคร้ไว้ลูกห้ากอขอป้าพ่อ Kratip ตัดหญ้าให้ มันตัดให้แม่จะไปหั่นไปเอาตะไคร้ตั้งห้ากอใหญ่ๆลูกไปถึงเอ้าตะไคร้กูหายไปไหนหันไปดูแห้งหมดแล้ว ป้าไม่รู้เรื่องไปตัดกูนึกว่าหญ้า หมดเลยตัดทิ้งหมดเลยแม่กรี๊ดเลยอะ
ใส่ ใส่เนี่ย
บะใส่แต่เดี๋ยวใจเย็นจอหิงไม่ได้ที่ตำ
จ้ะ ครับ
หิงไปฟังใส่ด้วยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น นี่ให้ต่อตำก่อนนะเดี๋ยว
จอเคยกินไหมคั่วแคกบ
เคยกินครับภาคเหนือเนี่ย อายุภาคเหนือเนี่ยมันแกงแคกบเนี่ยอร่อยมาก ครับ
เดี๋ยวพริกมาจะบอกก่อน พริกนะคะอันนี้ใส่พริกสองอย่างพริกจินดาเนี่ยประมาณสิบเม็ด แล้วพริกกะเหรี่ยงดอย ยี่สิบเม็ดนะลูกนะผสมกันแล้วก็ ขมิ้นลูกคั่วแคกบมันต้องมีขมิ้นไม่งั้นเหม็นคาวลูกมา อ๋อ
แน่นอนนะครับ
เออ แล้วก็ข่านะลูกนะนี่ข่าอ่อนอ๋อจับจอเอาโคกตามเลย ตามเลยอืม
ตามเลยนะ ครับ
ตามเลย ไหวไหม
ไหวครับ
หัวหอมนะลูกนะประมาณสิบหัวลูกเนี่ย เนี่ย เนี่ยลูกนะเนี่ยหยิบอย่างเนี้ยหัวหอมอ๋อให้จอมันตำกระเทียมบ้านก็ประมาณเนี้ยลูกนะ เนี่ยของทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวแม่จะใส่กะปิให้จอมันตำ อ๋อ เนี่ยกะปิเยอะหน่อย แล้วลูกเนาะประมาณเนี้ยลูกอ่ะกะปิอ๋อจะได้
ประมาณนี้ครับ
จะได้แหลกไวๆ แล้วก็ นี่ผงปรุงรสใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะลูกนะแต่ ใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมเอา ตามตามตามเลยตามแรงๆเลย เดี๋ยวเราจะเสร็จละ โอ้ย เอา
ไม่ถนัดเว้ย
ฮะ
ไม่ถนัดเว้ย
คิงต้องเอานี่ห้องกันเดียวมันจะพัง
แบบพังก็
เดี๋ยวติ๊กจะโบนเอานี่ห้องนี่
อ๋อครับ
เอาเดี๋ยวก่อนตามตรงข้าวมันนี่จอ อ่าโอเค
ครับครับผม
หันหน้าไปทางโน้นอ่ะจอหันหน้าไปทางพี่ปัดนู้น ระหว่างที่จอมันตำอ่ะแม่จะมาเด็ดผัก เรามาจะทำเด็ดผักไอ้นี่ผักเผ็ด ผักเผ็ดทางเหนือลูก เนี่ย ตำให้เร็วๆจอแกงแคก็จะต้องมีผักเผ็ด คั่วแคกบทางเหนือก็ต้องมีมะเขือพวงนะลูกเอาใส่หมดเลย เดี๋ยวแม่จะบอกก่อนเวลาคั่วนะ ต้องเอาถั่วถั่วกับมะเขือพวงลงไปก่อนผักใส่ที่หลังเพราะไม่งั้นมันจะเหลืองแล้วมันจะเละ ตำลึงเนี่ยแม่ก็จะเด็ดเอาแต่ยอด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 มันมา ตำลึงนี่แม่ก็จะหั่นเอา ง่ายดี เพราะว่า เราเก็บมาเราล้างมาหมดแล้ว เนาะลุงเนาะ เอาใส่รวมกันกับผักเผ็ด ชะอมแม่ก็จะ ลูดลูดเอาลูกเนี่ย เนี่ย เร็วตาม
ตามเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จตามอีกมันยังไม่แหลกดูก็รู้
เหรอ
อืม ตามอีก
ครับ
คั่วแคกบแม่นะแม่จะต้องใส่ถั่วเน่าเพราะว่ามันจะดับกลิ่นคาวมันก็จะแทนกะปิได้มันจะหอม เพราะว่ามันนี่มันเป็นสูตรโบราณจริงๆ แต่คนอื่นไม่รู้จะใส่หรือไม่ใส่คั่วแคแม่แกงแคแม่แม่จะทำใส่แบบเนี้ย คือรวมๆกันไปน้ำพริกที่ทำเมื่อกี้ นะเอาจอตำให้ตำให้แหลกเลยลูกโอ้ยพริกยังมืนตาอยู่เลยจอ
ครับ
คั่วแคกบอีกอย่างหนึ่งแม่ลืมจะเล่าให้ฟังจะข้านเนี่ยเป็นตัวตัวดึงใจเลยลูกนี้กินเข้าไปนะยิ่งมันจะเข้าหนาวอย่างเงี้ย ใครเป็นหวัดอะกินอะดีมากเลยจะข้านเนี่ยมันเป็นสมุนไพรลูก จอบ้านที่มีกว่าจะข้านอะ
มีครับ
มันจะหอมเนี่ยแค่นี้ก็กินก็ออกมาแล้วเนี่ยจะข้านมีก็สองอย่างมันมีจะข้านจะข้านขาวกับจะข้านแดง
แดงมีสองอย่าง
ไอ้นี่มันเป็นจะข้านขาวเขาเรียกจะข้านหยวก ออกมามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะนุ่มมากเลย เราต้องตัดอันเล็กๆถ้าตัดอันใหญ่ๆอ่ะมันจะแข็งลูก จอที่มาซอยจะข้านอ๋อซอยได้ก่อน เนี่ยจ้างก่อน
บ่ฮู้เราพอดูแล้วให้อยู่
เนี่ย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 พอยายเนี่ยเนี่ยโซนซอยซอยจะข้านเขาต้องทำอย่างนี้นะจอจะต้องทำอย่างนี้นะเอาเอาเอาเหลี่ยมมันอย่าอย่าไปตรงอย่างนี้มันไม่ได้ลูกเนี้ย
อ๋อ อ๋อครับ
ต้องหั่นหั่นตรงอย่างเงี้ยหั่นเฉียงเฉียงมันเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ย
ครับ
เนี่ยหั่นเฉียงเฉียงอ่ะ อ่ะเจ้าหั่นเฉียงเฉียงมันวาง วางไว้
ดูแล้วว่าเฮ้ย
เนี่ยเสร็จแล้วได้แล้วจออ๋อ จอ
พอแล้วป่ะ
พอละจอพอเออเสร็จแล้วก็แช่น้ำนะลูกนะไม่งั้นมันจะเป็นสีแดง อ่ะวางไว้นี่ก่อน แล้วทีนี้ทุบกระเทียม พอน้ำมันร้อนนะลูกนะพอให้มันขึ้นเป็นเม็ดเม็ดอ่ะลูกนะก็เอากระเทียมลงเลย เนี่ย เอากระเทียมลง ให้ค่าน้ำมันให้มันหอมๆ น้ำมันไม่ต้องเยอะมากลูก เสร็จแล้วแม่ก็จะใส่ พริกลงไปผัดเนี่ยพริกที่เราตำเมื่อกี้ลูก คั่วพริกให้มันหอมได้ที่ก่อนเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวเราก็เอากบลงไปเลย เสร็จแล้วก็ เอากบที่แม่ไปย่างไฟอ่ะแล้วก็สับสับสับให้แหลกอ่ะลูก แล้วก็ลงเลย
ยังไม่สุกว่ากลิ่นหอมอร่อยแล้วอ่ะ
อืมเทลงเลยเทลง
อืมอืม
อ่ะเทเลย
ครับ
โอเค เอาน้ำใส่ในโคกแล้วก็เทลงไปเลยลูก ลงจะข้านเลยนะลูกนะนี่
ครับ
จอจอไปเอามะเขือพวงมา ถ้วยมาถ้วยมะเขืออีกนะน่ะอยู่ในถ้วยแก้วน่ะยกมาเลยเออน่าน่ะที่คิงกล่อมฮะเออ
อ๋อไม่มีกับถั่วด้วยอะ
อืม
ปถั่วไปบาง
ใส่ถั่วลงไปเลยนะลูกนะ เนี่ย แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จอน้ำเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วจอเอาน้ำมันนี่นิดนึงใส่ในนี่เลยอีกนิดเดียวพอละ ระหว่างนั้นเราก็จะเอาฝาปิดให้ ให้ให้ถั่วมันสุกหน่อยลูกอ่ะ ฝาปิดก่อนนะให้ถั่วมันสุก
รอ
ห้านาที
สักครู่ รอสักครู่แล้วใส่ผัดใหม่
อืม
จะอร่อย
จอนเอาผักมาจอ
ครับ
ทีนี้สุดท้ายลูกนะผักใส่ทีหลัง เอา วางนะลูก คั่วแคกบมันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยลูกมันจะแห้งๆหน่อย ถ้าใส่น้ำแฉะๆมันไม่อร่อย แต่คั่วแคนี่นะใครจะกินเผ็ดหน่อยนะลูกนะโรยพริกขี้หนูดิบลงไปพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆอ่ะพริกขี้หนูสวนอ่ะ โรยลงไปเลย แล้วก็ไอ้นี่ผักชีฝรั่ง มันจะสุกแล้วแม่ก็จะหั่นลงเนี้ย หั่นเข้าไป หั่นลงไปแล้วมันจะหอม เราอย่าไปใส่พร้อมผักไม่ได้เดี๋ยวมันจะสุก ไอ้นี่เราไม่ต้องการมันสุกเราต้องการกลิ่นหอมของมัน อ่า เราต้องการกลิ่นหอมของมัน ทำเสร็จไปเรียบร้อยนะคะวันนี้เมนูคั่วแคกุกบบ้าน เรามาชิมดูว่าอร่อยไหมจอกินเป็นก็กินจ้างก็
เป็น
แน่ใจ
จานครับอร่อยแน่นอนครับ
ตักตักตักให้เยอะเลยแล้วแต่จอจะตัก
ครับ
อ่าตัก
โอเคอร่อยแน่นอน
อ่าเนี่ยแล้วก็ชิมดู มา นี่ข้าวเหนียวจอเอา
นี่ครับได้
เออคิงต้องเอา ลำก่อน
อือหือ สุดยอด
ลำก่อนสุดยอดเหรอ
อ่ะสุดยอด
เพชรก่อน
เพชรเจ้าพอดีครับ
น่ะอ๋อชิมไปก่อน
อืม อร่อยมากนะครับ
อร่อยมากเลยคั่วแคกบบ้านแซ่บแซ่บนะไม่อีสาน
แซ่บ แซ่บอีก
อีพี่อ้วนให้อย่างเงี้ยแซ่บ
เอาเอาพูดสองอย่าง
ภาษาเหนือว่าลำขนาด
ลำขนาดอร่อยขนาดแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีนั่นก็คนอีสานเองซื่อบื้อเนี่ยบนห้องว่าลำขนาด
ครับ
แซ่บนะเป็นเป็นภาษาของเขาบ้านเขา
ครับ
ว่าลำขนาด
ลำขนาด
ภาษาปากากยอว่าไง
อ่ะ วิ
วิแปลว่าอะไร
วิไปว่าอร่อยครับ
บ้านจอไม่เคยกินอย่างนี้ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้สับใช่ไหม
ผมไม่สั่งครับ
เอาพูดจริงๆนะคั่วแคกบก็เหมือนกับแกงป่าแกงรวมเหมือนกับแกงป่าแต่แกงป่ามันจะมีน้ำแต่น้ำพริกแม่เหมือนกับแกงป่าเลยแต่ของแม่ไม่มีน้ำไงคั่วกบมันจะแห้งๆมันถึงจะอร่อย ที่จริงตอนนี้ไปหาดอกข่ามันไม่มีชู้มันก็คือดอกข่าใส่เข้าไปอร่อยมากใช่ไหม
อืม ครับ
อร่อยไหมจอกินอีก
อันละ
กินโชว์เลย
อร่อยอร่อยเนี่ย
นะ อีเตอร์เลิกกินจ้างวะ
ใช่จำเหมือนกัน
จ้างมาจ้างเกสปาเกสปาเกี้ยวกับบ่ะ จ้า
แต่เราทำมาเหมือนกันครับเขียน
เนาะอืมเดี๋ยวให้ไป
ครับ
อืม
มา พี่น้องพ่อแม่ทุกคนมากินข้าวด้วยกันมามาชี อาหารแก
มาจิ้มแกงแค่กบ
มาชีแกแค่กบ
แกงแค่กบเมือง
อร่อย แกแค่กบเมืออร่อยนะครับ
กบกบธรรมชาติบอกมันนี่มันใช่กบเลี้ยงโอเคนะลองไปทำดูนะลูกนะสำหรับเมนูวันนี้คั่วแคกบหวังว่าที่แม่บอกสอนว่าทำอะไรใส่ยังไงถ้าไม่มีกบบ้านก็เอากบ กบธรรมดาก็ได้ลูกนะ แล้วแม่จะบอกถ้าใครไม่มีเตาถ่านเอาไปเผาหรือเอาไปอบอะไรก็ได้ลูกให้มันให้มันให้หนังมันพองๆก็ลองมาสับมันจะหอม นะลูกนะลองดู
สำหรับวันนี้นะครับถ้าเปิดใจนะถ้าเปิดใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไป
สับสับตะไคร้ไม่ใช่สับตะไคร้
มาด้วยนะครับให้กำลังใจด้วยกันนะครับเดี๋ยววันหลังจะแม่สมจะไปอีกทำเมนูให้ใหม่ใช่ไหมครับ
เออ ใช่
ผมกับแม่สมทำทำกับข้าวผมไปผู้ช่วยกับแม่สมนะแต่กับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับครับบ๊ายบายวันหลังเจอกัน
วันหลังเจอกัน ครับ เดี๋ยว
เมนูหน้าอย่าพูดวันหลังเลยเมนูหน้าเจอกันใหม่
<coughs>
โอเค